สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะเห็นไหม พี่อ้อยจะมา ทานขนมจีนนะคะ ราดแกงไตปลาเนาะ แกงไตปลาเจนะคะ นี่นะคะ เนื้อปลานะคะ ปลาเค็มเจเนาะ ชอบอะไรแบบไหน เลือกได้เลยนะคะ คนชอบแครอทก็ทานแครอท ชอบมะเขือก็ตักมะเขือเยอะๆนะคะ เพราะว่าจริงๆเนาะ ช่วงที่เป็นเบาหวานนะคะ พี่อ้อยทาน ผักเยอะ กว่าเก่านะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มันหลายๆอย่างเนาะ เนื่องด้วย อ่า เรา ช่วงโควิดนะ เราไม่ได้ออกตลาดเนาะ ผักเผือกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ทานนะคะ จะทานน้อยลงนะคะ เพราะว่าลูกจะเน้นให้ทานข้าวกล่องนะ แต่พี่อ้อยไม่ชอบนะคะ พี่อ้อยชอบทำทานเองมากกว่า เสร็จแล้วค่ะ แกงไตปลาราดขนมจีน มองเห็นขนมจีนไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขนมจีนให้ดู นี่ขนมจีนอยู่นี่นะ ให้รู้ว่ามีขนมจีนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรก็ทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ